นอนน้ำยามเที่ยงครับควายครับ นอนน้ำยามเที่ยง นอนนอนน้ำยามเที่ยงครับควาย นี่แม่แสนรวย นี่ นี่ อันนี้คือแม่ขนุน แม่ขนุน ควายสิบห้าเดือน ควายสิบห้าเดือน เป็นพ่อบ้านๆเนื้อหนังดีครับ นี่มาเบิ่งลูกเบิ่มครับนี่ ลูกเบิ่มพันล้าน แม่บ้านๆครับ เห็นอยู่ในกล่องต้องตัวน้อยๆนะครับ อ่างดีเนาะตัวนี้อยู่ไกลๆอ่างดี ลูกเบิ่ม นอนน้ำเพิ่งขึ้นมาจาก สาครับ ลูกเบิ่มอ่างดี อ่างดี สายฝนสายฝนมานี่สายฝน มามามา สายฝนมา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  ตาแต้มแจ่มจ้ำครับ แม่สูงบ่หลายครับร้อยสามสิบสามลูกเบิ่มครับให้ให้ลูกดี ให้ลูกดีครับแม่เป่าซื้อเป่า ตัวเมียแล้วหางสันๆครับ ลูกเบิ่มให้ลูกดีครับชัดเจนอัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจ้ำข้อสองอ่องแข้งขายาวครับสูงยาว ให้เป็นแม่บอกใน คอกต่อไปครับ อันนี้แม่กำไรครับนี่แม่กำไร ควายอีสาน บ้านเฮาโบราณบ้านเฮาครับใหญ่ ขณะเห็นในวิดีโอยังใหญ่ครับ อ้วนใหญ่ กำไรกำไรกำไรมามามา ไปนอนน้ำเพิ่งขึ้นจากสระมาครับ เขาจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับเด้อ แม่กำไรใหญ่ครับบ่สูงแต่ว่าหนังหนา ที่ผมถ่ายได้ไว้ถ่ายไว้คลิปก่อนนะ ไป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 แม่งหลายครับแม่งตอม ไปไกลอ้างดีครับ มาเข่าหุ้มครับ เข่าหุ้มนอนน้ำแล้ว อันนี้ลูกสาวเราครับนี่ลูกสาวเรา พอบ้านๆเนาะเป็นตาเอาครับหนังหนา ลูกสาวเราได้สิบห้าเดือน มาเบิ่งตัวอื่นครับบัดนี้ ถ่ายไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้กำลังเข้าหุ้ม อันนั้นแม่แสนนะ ถึงนอนน้ำท้องได้สามเดือนท้อง เพชรลำปาวครับ พ่อพันธุ์สายเพชรอุดร พันสายเพชรอุดรให้ลูกดีครับเห็นผลงานแล้วเพชรลำปาวให้ลูกดี ผมจะท้ายไปเรื่อยๆครับ มาเบิ่งแม่ ของ สายฝนครับ ที่เป็นลูกไอ้เบิ่มพันล้านครับที่ให้ที่ผมท้ายไปแม่บ้านๆครับ ตอนนี้ ครับสร้าง ผสมหลอด ผสมเทียมครับสร้างอุดรไว้ครับผ่านสองรอบแล้วครับ รอตรวจท้องครับให้ได้สองเดือนตั้งจะตรวจท้อง นี่ครับลูกเบิ่ม อันนี้แม่สายฝนนี่ครับท่ายดีครับ แม่เขากับ เป็นกล้วย บ้านๆนี่นะครับแม่เป่า นี่ ย้อนแสงจักน้อยนะครับ ย้อนแสงจักน้อย นี่ แม่เป่า นี่ครับนี่ลูกเขาลูกเบิ่ม ลูกเบิ่มโหแข้งขาดีครับหนัง หนาเป็นตาเอาครับ เอาไว้ถ้าเป็น แม่พันธุ์แม่ของในฟาร์มต่อไปครับก็สายพัฒนาครับ หญ้ากินหญ้ากินเฟี้ยงไปลาไป มาเบิ่งแม่ถุงเงิน แม่ถุงเงิน ครับลูกสาวมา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  ลูกเบิ่มแลน้ำก้นครับ <laughs> มาคือ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายไปเรื่อยเลยครับ โดนๆเดือนละเทื่อผมจังมาถ่าย อันนี้สาวน้อย สิบห้าเดือนเท่ากันครับซ้ำลูกแม่กำไรว่าหั่น หัวหมอท้องงามครับ มาเบิ่งตัวจริงตนโตนี่ครับแม่ถุงเงินแม่เขา ลูกชาย ลูกเพชรลำเปล่านอนอยู่พูนนอนนอนอยู่ห่มอันนี้มันขึ้นน้ำมา นอนน้ำขึ้นมามาหากินหญ้าครับกินเฟี้ยงกินหญ้า ช่วงนี้หญ้าน้อยครับก็สิเสริมเฟี้ยงแหน่เสริมหัวอาหารนิดหน่อยครับ เพราะเขาให้เขาได้กินเพราะว่าเขาก็ ผสมมาแล้วครับ ผสมมาแล้ว ผสมมา ผสมมาได้ นี่แหละครับยี่สิบมือแล้วครับ พ่อพานรอบเพื่อนครับผสมจริง ผสมจริงกับเจ้าสามารถครับแม่ถุงเงินครับผสมจริงกับ เจ้าสามารถ อยู่ย่างตลาดครับ ค่าผสมสามพันครับ น่าจะผ่านแล้วเหรอครับรอบแรกเนี่ยผสมจริง บ่มีอาการครับ จิ้มไก่หดเข่าแล้วครับ บรรยากาศบ้านๆครับ อันนี้แม่ถุงทองเนี่ย ลูกเป็นหนึ่งครับสายเพชรอุดรนะครับ ต้นโตดีครับ ควายควายสิบห้าเดือนบ่ครับ หนึ่งปีสามหนึ่งปีสามเดือน เป็นตาเอาครับ หัวหมอทอง ตาแต้มแจ่มจำมีครับ ข้อสองอ่องถุงเท้าขาวครบ เขาเจ้ามาให้ไว้แต่ห้าเดือนแต่เจ็ดเดือนเขาเจ้ามาให้แปดหมื่นนะครับ ผมเลยเอาไว้แต่เห็นเป็นแม่บล็อกแม่คอกในฟาร์มในคอกครับ สายพัฒนา เบิ่งอยู่ในกล่องมัน ทรงตัวน้อยครับ ทรงแข้งขาน้อย ต้องมาเบิ่งตัวจริงครับ อ่ะผมพาไปเบิ่งอีก โอ้ อยู่ในหุ่มครับ โอ้ย ขึ้นมานอนน้ำขึ้นนอนจากน้ำแล้วอยู่ในหุ่ม พาไปเบิ่งลูกแม่ถุงเงิน ตัวผู้ครับตัวเจ้าอินทรี ลูกเพชรลำปาวสายเพชรอุดรครับ ควายสองเดือน ควายสองเดือน ลูกเบิ่มกำลังแล่นเข้ามาครับเขาห่มนอนน้ำผมมาถ่ายคลิปตอนบ่ายสองครับอาจจะฮ้อนฮ้อนจักหน่อย นี่เป็นลูกเก่าเจริญครับ ลูกเก่าเจริญ แล้วกับแม่ใหม่ เป็นถ้าเอาครับลูกเก่าเจริญ ลูกเก่าเจริญสองเดือนกว่าครับสองเดือนกว่า ซื้อน้องลมหนาวครับ ผู้เฒ่าตั้งไว้น้องลมหนาว อันนี้ก็ลูกเบิ่มคือกันครับ ลูกเบิ่มลูกของแม่ใหม่ ลูกเบิ่มอันนี้ลูกเก่าเจริญครับแข้งขามาดีครับ เป็นตาเอาครับนั่นละสองเดือนกว่า นี่ครับมาเบิ่งอีกซี่ครับ ควายน้อยสองเดือนครับสองเดือนนี่ครับสีสายเพชรอุดรครับควายผูหน่อยเป็นตาเอาครับ ตัวอยู่กลางหมู่ครับ อยู่ในกล่องเป็นเอาครับอยู่ในกล่องเอ้ยตัวจริงเป็นเอาอยู่ในกล่องส่งตัวน้อยครับสองเดือนแข้งขากระดูกแข้งขามาดีท้ายดีครับเป็นตาเอาครับโครงสร้างมาอ่าผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับเนาะแค่นี้แหละครับมาเลี้ยงควายนำกันนะครับ